สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CaptainNaphat Lifestyle Channel นะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับกัปตันนะครับผมแล้วก็อยู่ในโหมดของพ่อบ้านนะฮะเพราะว่าวันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่นนะครับผมระบบไอน้ำแบบ ทู in วัน จากแบรนด์ Bissell นะครับผม คนเห็นไอน้ำออกไหมฮะซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อนะครับว่าเอ้ยแบรนด์ Bissell เนี่ยคือแบรนด์อะไรจริงๆเขาคือแบรนด์ที่มียอดขายอันดับหนึ่งในอเมริกาเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวแล้วกันว่าเจ้าตัวเนี่ยมันดียังไงคุ้มค่าที่จะซื้อมาติดบ้านของคุณผู้ชมไหม เจ้าตัวนี้เนี่ยก็ผมก็แกะออกมาแล้วนะเดี๋ยวผมรีวิวกล่องก่อนแล้วกันว่ากล่องของเจ้าตัว Bissell VAC and Steam ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผม ซึ่งความพิเศษของเขาเนี่ยเขาคือเครื่องที่สามารถดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นในเวลาเดียวกันด้วยนะครับผมซึ่งไอ้เรื่องเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยปกติก็ทั่วไปเนาะแต่ตัวนี้พิเศษกว่าตัวอื่นๆอีกฮะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาใช้ระบบการถูพื้นเป็นแบบ steam ระบบแบบให้ความร้อนจากไอน้ำนะครับผมในการทำความสะอาดพื้นซึ่งเขาเคลมว่าสามารถทำความสะอาดเชื้อโรคได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ค่อนข้างโอเคเลยนะสำหรับคอนเซ็ปต์ของเขาเดี๋ยวมาดูว่าใช้งานจริงจะเป็นยังไงนะครับผมไปเดี๋ยวเราลองไปใช้แล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆดูกันละกันสำหรับเจ้าตัว Bissell VAC and Steam นะครับผมไป โอเคครับก็เจ้าตัวเครื่องนะครับผมก็หน้าตาออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ดูทันสมัยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงถังเก็บก่อนละกันนะครับตัวนี้จะเป็นตัวถังเก็บนะครับผมสิ่งสกปรกต่างๆที่เราดูดขึ้นมานะครับเนี่ยวิธีการแกะก็ง่ายมากๆนะครับเขาจะมีตัวเดือยตรงนี้อยู่นะครับผมดันเป็นทางนี้คือการปลดล็อกปึ๊ก เนี่ยแล้วก็หยิบถังนี้ออกมาได้เลยนะครับซึ่งวิธีการที่จะเอาไปทำความสะอาดหรือว่าเอาไปล้างเนี่ยก็คือเพื่อนๆสามารถเปิดตรง ตูดตรงนี้นะครับกดคลิกตรงนี้ได้เนี่ยพุชตรงนี้ปุ๊บเนี่ยฮะฝาเขาก็จะหล่นลงมานะครับแล้วก็สิ่งสกปรกก็จะร่วงลงมานะครับแต่บางทีสิ่งสกปรกมันอาจจะติดอยู่ด้านในตัวฟิลเตอร์เนี้ยอันนี้เขาก็สามารถทำความสะอาดได้แบบนี้ฮะนี่มันสามารถดึงตัวจุกนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็บิดนะครับปึ๊กให้มันล็อกนะครับผมแล้วก็สามารถดันลงไปทำความสะอาดนี่ด้านด้านล่างเขาจะเป็นอย่างนี้ได้นะครับผมนี่นะ อ่ามันสามารถที่จะแบบว่าดันฝุ่นลงมาได้นะครับผมนี่แล้วก็บิดแล้วก็เก็บอย่างนี้ได้นะฮะก็เจ๋งดีนะครับหรือเพื่อนๆบอกว่าเอ้ยอยากจะทำความสะอาดให้มันเหนือขั้นแล้วก็ถอดหัวออกมาเลย <laughs> ถอดหัวนี้ออกมาล้างทำความสะอาดได้นะครับผมนี่ นะครับผมก็ค่อนข้างง่ายแล้วก็สะดวกนะครับผมสำหรับการทำความสะอาดเจ้าตัวกล่องแล้วเวลาใส่กลับเข้าไปนี่ก็ใส่เข้าไปทางเดิมเลยฮะ วางเข้าไปอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ล็อก จึ๊บเสร็จเรียบร้อยตัวของฐานนะครับผมของตัวนี้ก็สามารถที่จะพับมาแล้วก็ตั้งได้เลยนะครับผมนี่ตัวฐาน หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมก็คือจะมีเป็นผ้าสำหรับถูนะครับที่เป็นระบบไอน้ำแล้วก็มีที่ดูดฝุ่นแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยก็ตรงนี้จะเป็นจุดที่เอาไว้สำหรับเติมน้ำนะครับวิธีการเติมน้ำเนี่ยก็คือดันนี้ลงมานะครับเปิดอันนี้ลงมาแล้วก็เทน้ำเข้าไปข้างในนี้นะครับผมเนี่ยน้ำก็คือมาน้ำเปล่าธรรมดาเลยนะครับไม่ต้องใส่น้ำยาอะไรเพิ่มเข้าไปนะครับมาประมาณนี้แล้วก็ด้านล่างนี้เขาจะมีฟิลเตอร์กรอง สิ่งสกปรกอยู่นะครับผมนี่ด้านล่างนี้โอเค อ่ะสำหรับตัวเครื่องผมรีวิวคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับอุปกรณ์ที่เขาให้มาในเครื่องมีอะไรบ้างนะฮะ
Okay.
อุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมีเป็นเป็นถ้วยสำหรับใส่น้ำเอามาเติมนะครับเขาจะมีบอกปริมาตรอยู่ว่าแบบว่าเอ้ยใส่เท่าไหร่ถึงจะเต็มนะครับผมอันนี้ผมก็มีการเติมน้ำเข้าไปบางส่วนละแล้วก็มีเจ้าตัวผ้าสำหรับเอ่อถูพื้นตัว steam เนี่ยมาให้เปลี่ยนอีกหนึ่งผืนนะครับผมตัวนี้สามารถถอดผ้าออกมาแล้วก็นำไปโยนเข้าเครื่องซักผ้าซักได้เลยนะครับผมแต่ว่าผมเพิ่งสังเกตว่าตัวนี้มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือเครื่องดูดฝุ่นสมัยใหม่หลายๆคือตัวเนี่ยเขาก็จะทำแบบไม่มีสายละแต่สำหรับเจ้าตัวเอ่อ
Okay.
Vac and Steam ตัวนี้มันยังมีสายมาอยู่นะครับผมซึ่งเหตุผลเนี่ยที่เขาต้องมีสายเนี่ยมันก็เพราะว่าเขาเป็นระบบ steam เนาะพอเป็น steam เนี่ยมันต้องใช้ความร้อนนะครับมันต้องใช้ไฟถ้าเป็นแบตเตอรี่บางทีมันอาจจะใช้ไฟได้ไม่มากพอนะครับในการทำความร้อนในการ steam นะครับผมมีทั้งข้อดีข้อเสียแล้วกันนะครับแต่ว่าสายที่เขาให้มาก็ถือว่ายาวมากนะครับเดินถือรอบบ้านได้เลยนะผมยาวมากจริงๆเนี่ยดูดิ อือหือ มามาเป็นพวง <laughs> ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวเครื่องเดี๋ยวเราไปลองใช้งานให้เพื่อนๆดูเลยว่ามันใช้งานกันยังไงนะครับผมดูดฝุ่นธรรมดาอย่างเดียวเป็นยังไงดูดฝุ่นพร้อมถูพื้นแบบ steam เป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปสาธิตให้เพื่อนๆดูกันไป
เออ
เดี๋ยวผมจะทดสอบลองเอาเศษผงนะครับผมนี่เป็นผงขนมแล้วกันเศษถุงขนมนะครับเกิดสมมุติขนมหกขึ้นมาเนี่ยแรงดูดเขาเป็นยังไงสามารถดูดเศษขนมแล้วก็ซึ่งขนมพวกนี้มันจะมีความมันด้วยนะครับมันจะสามารถขจัดความมันคราบมันของขนมไปได้ไหมนะฮะเดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันแล้วกันนะฮะ เอาเป็นดูดอย่างเดียวก่อนแล้วกันเนาะดูดดูดอย่างเดียวก่อน อันนี้เราดูดอย่างเดียวนะ โอเค อ่าเรียบร้อยเป็นไงครับทุกคน หายเป็นปลิดทิ้งนะครับสะอาดเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมลองทดสอบจับให้เพื่อนดูนะครับผมสะอาดนะครับไม่มีคราบมันไม่มีคราบเศษผงเศษอะไรของขนมเลยนะครับซึ่งถือว่าโอเคเลยใช้งานได้ดีนะครับเมื่อกี้ผมเราโรยเป็นผงขนมไปเดี๋ยวผมลองคราบมันเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับจากซอสอันนี้เอาแบบเล็กน้อยนะเพราะว่ามันจะทำความสะอาดเป็นคราบมันได้นะครับนะฮะอันนี้สมมุติสมมุติมีคราบนะฮะเอานิดๆหน่อยๆแล้วกันนะฮะเป็นคราบคราบมัน คราบมันคราบเปื้อนนะฮะคราบมันคราบเปื้อนเดี๋ยวเราจะทำการเช็ดนะครับมันต้องเช็ดทำความสะอาดนะฮะผมอ่ะ อันนี้เราจะใช้ไอน้ำนะครับใช้ความร้อนในการเช็ดนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูนะฮะว่ามันจะหายไปไหมฮะ นี่ ใช้ไอน้ำในการซับนะครับในการเช็ดเข้าไปนะครับ นี่ทำความสะอาดคราบนะฮะหมดจดนะครับ สะอาดเอี่ยมเลย นี่ เป็นไงใส่ไหมกริปเลยไหมโอเค อันนี้ก็เป็นการทำความสะอาดคราบนะครับ เกิดพื้นมันคราบมันเนี่ยตัวนี้ก็สามารถใช้ไอร้อนนะครับ แล้วก็สิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยถ้าเป็นการดูดเขาก็จะขึ้นมาเก็บอยู่ในถังนี้นะครับ สอนวิธีการแกะไปแล้ว แต่ว่าถ้าอยากเป็นคราบน้ำหรือคราบมันเนี่ยสิ่งสกปรกมันจะมาอยู่ตรงผ้านี้นะครับ ทุกคนเห็นไหม อ่าเนี่ยยังมีไอน้ำขึ้นมาลอยเลยนะครับ นี่ความร้อนนะฮะเป็นไปได้อย่าเอามือไปจับนะบางทีอันตรายนะครับ มันลวกมือได้นะครับผมอันตรายนะฮะ แล้วก็เราสามารถถอดเจ้าตัวฐานนี้นะครับ นี่วิธีการถอดนะครับ เราเหยียบด้านหลังนี้นะครับ เอาเท้าใช้เท้าก็ได้นะครับ เหยียบด้านหลังนี้นะฮะ ปึ๊บยกขึ้นมา นี่ ง่ายไหมฮะอึ๊บอ่ะ แล้วก็นำตัวแผ่นนี้นะครับ ผมถอดผ้าตัวนี้ออกนะครับ นี่ ถอดผ้าออกอย่างนี้นะครับ นี่ผ้าที่เป็นความสกปรกอะไรครับ สิ่งสกปรกต่างเรานำตัวนี้นะครับ โอ้ยร้อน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  นำตัวนี้นะฮะ โยนเข้าเครื่องดูดเอ้ยไม่ใช่เครื่องดูด <laughs> โยนเข้าเครื่องซักผ้า แล้วก็ซักปั่นแห้งตากเรียบร้อยได้เลยนะครับ แล้วก็นำมาใส่เช็ดพื้นใหม่นะครับผมก็สะดวกสบายมากๆนะครับ ตัวนี้เขามีให้สองผืนที่บอกไป โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าเครื่อง Bissell นะครับผม Vac and Steam ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองเข้าไป ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับเขามีเพจอยู่นะครับ ซึ่งเจ้าเครื่องตัว Bissell VAC and Steam ตัวนี้นะครับนำเข้าและจัดจำหน่ายนะครับ โดย vitainno นะครับผมเป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมจะแปะเพจของเขาไว้ตรง description นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปลองดูข้อมูลสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆซื้อผ่าน vitainno เนี่ยเพื่อนๆจะได้รับประกันเครื่องถึง สอง ปีเลย เพราะงั้นเนี่ยหายห่วงสบายใจได้แน่นอนนะครับผมโอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับช่อง Captain Naphat ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หมดไปแล้วสำหรับการรีวิวนะครับ การเป็นพ่อบ้านทำความสะอาดบ้านสำหรับเครื่องดูดฝุ่นเจ้าตัว Bissell VAC and Steam ตัวนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานของเราด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าเราจะมีไอเทมอะไรดีๆนะครับไอเทมเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ดีๆมารีวิวให้ทุกคนดูก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ Captain Naphat ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย